โรคไข้หวัดใหญ่ระบาดค่ะ รักษายังไง ทำยังไง แล้วมีวัคซีนป้องกันไหมนะคะ มีคุณแม่สอบถามคุณหมอเหมี่ยวเข้ามานะคะว่า โรคอะไรระบาดในตอนนี้นะคะ โรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ ระบาดในเด็กนะคะ ไข้สูง หนาวสั่นนะคะ ไอน้ำมูกนะคะ แม้กระทั่งมีผลแทรกซ้อนนะคะ ทำให้มีอาการของหลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบได้ หรืออาเจียนท้องเสียได้นะคะ การดูแลรักษาคือถ้าลูกไข้สูง หนาวสั่นนะคะ โดยเฉพาะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรกนะคะ แนะนำนะคะ พามาพบคุณหมอให้คุณหมอฟังปอดนะ และสามารถตรวจเชื้อทางโพรงจมูกได้ค่ะ ว่ามีการติดเชื้อไวรัสหรือเชื้อไข้หวัดใหญ่ เบื้องต้นไหมนะคะ ถ้ามีการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะ การรักษาไข้หวัดใหญ่ก็จะมียาต้านไวรัสนะคะ ถ้าอาการมีภาวะแทรกซ้อนเช่นหลอดลมอักเสบปอดอักเสบก็จะมีการพ่นยาเพื่อขยายหลอดลมนะคะ ถ้ามีภาวะขาดสารน้ำก็จะมีการให้สารน้ำทางเส้นเลือดนะคะ และสำคัญคือเมื่อหายป่วยแล้วนะคะ หนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ สามารถรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้นะคะ สามารถป้องกันไข้หวัดใหญ่สี่สายพันธุ์ล่าสุดได้นะคะ ประจำปีได้นะคะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่สามารถลดความรุนแรงของโรคได้ ลดภาวะแทรกซ้อนของอาการของโรคได้นะคะ ทำให้ลดโอกาสที่ลูกจะนอนโรงพยาบาลหรือเป็นปอดอักเสบหลอดลมอักเสบได้นะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาไข้หวัดใหญ่นะคะ ยาต้านไวรัสพิจารณาเป็นรายๆไปให้คุณหมอพิจารณานะคะ เมื่อมีภาวะแทรกซ้อนของไข้หวัดใหญ่ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะคะ ปิดหน้ากากอนามัยนะคะ ไม่ไปแหล่งชุมชนแออัดนะ พักอยู่บ้านนะคะ ในช่วง ห้าถึงเจ็ด วันที่เป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ถามที่หน้าไบโอหรือลิงก์ด้านล่างได้นะคะ สามารถสอบถามกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้ได้นะคะ